เมื่อนักศึกษาสมัครเรียนหลักสูตรครูสมาธิเรียบร้อยแล้วนะคะ นักศึกษาก็จะต้องมาปฐมนิเทศก่อน ในวันปฐมนิเทศนั้น นักศึกษาก็จะได้มอบตัวเป็นศิษย์กับเจ้าประคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิรินทโรค่ะ เมื่อเข้าพิธีการปฐมนิเทศนะคะ นักศึกษาก็จะได้ทราบประวัติความเป็นมาของเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิรินทโรนั่นเองนะคะ รวมไปถึงประวัติการเขียนหลักสูตรขึ้นมานะคะ ว่าพระอาจารย์นั้นได้ใช้เวลาในการเขียนแล้วก็มีการพิจารณาไต่ตองกี่ปีนะคะ กว่าจะได้เป็นหลักสูตรมาให้นักศึกษาได้เรียนกันนะคะ หลังจากนั้นก็จะมีการแนะนำสาขา หนึ่งสี่สี่ มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยานะคะ ว่านักศึกษาจะมาเรียนได้ยังไง เรียนอยู่ตึกไหนของสถาบันนะคะ และก็มีการแนะนำพี่เลี้ยงด้วยนะคะว่าเมื่อพี่เลี้ยงมาดูแลนักศึกษาในช่วงที่นักศึกษากำลังเรียนนะคะ มีหน้าที่ทำอะไรบ้าง และหลังจากเสร็จพิธีการในวันนั้น ในวันปฐมนิเทศนักศึกษาก็จะได้เซตบล็อกกลับไปที่บ้านด้วยนะคะ